สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล กะมาทำการกรอกน้ำอ้อยเนาะค่ะ น้ำอ้อยสดๆจากป่าของไอ้ลูกพี่ลูกน้องกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่ทองใหม่ชาแนลมาทำคอนเทนต์ก็เลยมากรอกน้ำอ้อยเนาะค่ะ
ได้ยินเสียงก็เร้าใจแล้ว
กรอกน้ำอ้อยเพื่อสิซอยเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
ขวดกรอกเต็มขวดเลย
นี่ล่ะค่ะน้ำอ้อยที่ว่า
ให้มันเท่ากัน กรอก
ปลูกเองเนาะค่ะ ปลูกปลูก
เสมอกัน
ปลูกต้นอ้อยแล้วก็มากลั่น มากลั่นน้ำออกมาแล้วก็มากรอกขายนะคะ
พูดเห็นอยู่
กรอกขายขวดละสิบบาท แต่ว่าก็ ก็หวานดีอยู่เดะพี่น้องชื่นใจเนาะ เพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ผสมไอ้น้ำตาลหรือว่าไม่ได้ผสมน้ำตาล ไม่ได้ผสมน้ำ น้ำเปล่าเนาะค่ะ แบบสดๆจากต้นเลยนะคะ เราก็สิรีดออกมา รีดออกมาแล้วบัดนี้นี่ก็สิเป็นน้ำ พอเป็นน้ำแล้วแม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ก็เลย มื้อนี้มาถ่ายคอนเทนต์ก็เลยเห็นลุงเพิ่นเฮ็ดก็เลยมาซอยลุงเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาซอยลุงเพิ่นกรอก
ตอนแน่อย่างนี้
นะ
มากรอก แล้วบัดนี้นี่
ตอนนี้
แม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ก็เลยว่าป๊าดกรอกไปกรอกมาก็นึกอยากเด้อค่ะ
เดี๋ยวให้ดูก่อน ให้มัน
นึกอยาก <laughs> น้ำลายไหลว่าซั่น
เออ มันสุดคอดิเออ
เออ บัดทีนี้พอเอามากินขวดหนึ่งเนาะพี่น้องค่ะ
เออ
ก็หวานหวานหวานชื่นใจดีเนาะค่ะ
ให้มันสุดคอ
หวานชื่นใจดี เพราะว่า
อย่างนี้เนี่ย
ใส่อีกแม่ใส่อีก
อากาศมันจะร้อนๆหน่อยนะคะ อากาศมันจะร้อนๆหน่อย
กับ
คันว่าหน้าหนาวก็บ่ได้หนาวส่ำใดเนาะค่ะเนาะ บ่ได้หนาวส่ำใดก็ร่างกายก็ต้องการความหวานอยู่พอประมาณนะคะ
ใช่เหรอ
<laughs> เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วมันเป็นตาแบบ เป็นตาอยากลองเนาะ เออ ครั้งหนึ่งเราก็เผื่อเราได้เป็นแม่ค้าขายน้ำอ้อยว่าซั่นว่า <laughs> ก็เลยลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ลองเบิ่งแต่ว่ามันก็เพลินดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ แม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล เป็นแม่ค้าขายไก่ย่างเด้อค่ะ ขายไก่ย่างขายกับข้าว แต่ว่า <laughs> พอเห็นเพิ่นมากรอกนี่น้ำอ้อยก็เลยแบบ เออ ก็เป็นตาม่วนดีอยู่เดะเนาะ ก็เลยมาหาประสบการณ์โดยการที่ว่ามาซอยเพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มาซอยเพิ่นเฮ็ด นี่ขวดก็บ่พอดอกเดะพี่น้อง อือ เพิ่นขายขวดละสิบบาทก็พอกินอยู่เดะค่ะ พอกินอยู่เนาะ อือ พอกินอยู่บัดทีนี้ นี่ล่ะค่ะ ที่ว่าแม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ไปถ่ายอยู่ในสวนเพิ่นนั่นล่ะค่ะ อือ เพิ่นก็มีความเมตตาให้แม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ไปถ่ายในสวนเพิ่นเนาะ ไปถ่ายในสวนอ้อยสวนไอ้กล้วยเนาะค่ะเนาะ สวนกล้วยบัดทีนี้ นี่แม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ก็เลยมาเฮ็ดซอยเพิ่น เห็นเพิ่นเฮ็ดก็โอ้ เป็นตา เป็น เป็นตาเฮ็ดอยู่เดะล่ะเนาะ อือ มันก็เพลินดีนะ ขวด ขวดก็น่ารักน่ารักเด้อพี่น้องค่ะ ขวดน่ารักดีอยู่ เพิ่นก็มีโลโก้อิหยังของเพิ่นอย่างดีพู้นล่ะเนาะค่ะเนาะ เนี่ยแม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ก็เลยว่าป๊าด มาเป็นตาแซ่บมาเป็นตาหวานแท้ว่าซั้น
ค่ะ
ก็เลย
ว้าว
ก็เลยมาลองเฮ็ดเบิ่ง มันก็เพลินดีอยู่เด้อค่ะเพลินดีอยู่เนาะ
ปิดให้แน่นดูดูเสมือนกันดู
ปรากฏว่าแม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนลก็เอาสองขวด
บอกให้ล้นหน่อยถึงข้อ
ตั้งเรียงกันก็
โอ้
<laughs> มันแซ่บ
ได้
จะล้นได้ไงล่ะเนาะเขาก็เอาแค่ครึ่ง
<laughs> โอ๊ยหนูก็บ่กล้ากินหลายดอกลุงซั้นดอก
คอขวดก็พอแล้ว
อืม
เออ ย้านน้ำตาลมันขึ้นสูงซั้นดอกว่า
ไอ้คนสั่งมาบอกให้เอาให้ล้น
มื้ออื่นหมอก็นัดเนาะค่ะเนาะ หมอนัดนัดหมอ
เป็นฟองอ่ะ
<laughs> แล้ว
ฟองให้ขึ้นก่อน
มื้อนี้ทริปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อค่ะเด้อ
เรียงกันตรงนี้ก่อน
แม่ใหญ่ทองใหม่ ชาแนล ก็ขอบคุณหลายๆ